เรื่อง ถ่านไฟเก่า ถ่านไฟเก่าลุกโชน เพราะความใกล้ชิด ถ่านไฟเก่าลุกโชน เพราะบ้านอยู่ใกล้กัน ถ่านไฟเก่าลุกโชน เพราะมีลูกเป็นตัวเชื่อม ถ่านไฟเก่าลุกโชน เพราะยังไปมาหาสู่กัน ถ่านไฟเก่าลุกโชน เพราะยังไม่หมดเวรหมดกรรม ถ่านไฟเก่าลุกโชน เพราะยังมีใจให้กันอยู่ ถ่านไฟเก่าลุกโชน เพราะกรรมบันดาล การที่ถ่านไฟเก่าจะลุกโชน แล้วกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันใหม่อีกครั้ง เป็นเพราะสัญญาที่มีต่อกันยังไม่หมด ตัวเชื่อมสัญญาก็มาในรูปแบบต่างๆ จนในที่สุดก็ได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอีก แต่การกลับมาครั้งนี้จะยาวหรือสั้น ก็ขึ้นอยู่กับสัญญาที่เหลือ เมื่อสัญญาหมดเมื่อไหร่ ก็ต้องจากกัน จะจากเป็นหรือจากตายก็ต้องจาก จากกันไปแล้วก็ไปลับไม่กลับมา เหมือนสายลมที่ไม่หวนกลับ